ฮัลโหลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมตอนนี้อยู่ที่ไหนกันเอ่ย
อยู่ที่ช้างอารีนาค่ะ
ครับผมนี่นะฮะสนามช้างอารีนานะครับผม ตอนนี้เราก็มาในงานอ่าช่วงเคาท์ดาวน์ของบุรีรัมย์นะครับผมก็มีงานเหมือน street food เนาะตรงนี้นะฮะจะมีร้านรวงมากมายนะครับ
เป็นร้านเด็ดๆของบุรีรัมย์ทั้งนั้นเลย
เออมีร้านอย่างเช่นร้านไหนบ้างอะร้านเด็ดๆของบุรีรัมย์
อย่างเช่นสามพีก๋วยจั๊บ อย่างเช่นหมูสะเต๊ะโรงหนังเก่า
อ่า
อย่างเช่นชุมพลปาตั้งโก
เออ ผัดไทย อ่ามันต้องเกาะชุมพล
เออปาตั้งโกชุมพล
ผัดไทยห้วยราชอะไรอย่างงี้มีหลายๆร้านที่แบบว่าคนบุรีรัมย์ชอบกินนะฮะจะมารวมกันอยู่ตรงนี้หมดเลย
ใช่ ค่ะ ใช่
ไม่ใช่ตรงนี้นะตรงนี้นี่นี่นี่อ่า
ข้างหลังเราค่ะ เดี๋ยวจะพาไปชมข้างในค่ะว่าบรรยากาศเป็นยังไงค่ะ
อ่า นอกจากอ่างานที่มีอาหารออกของอร่อยของบุรีรัมย์แล้วเนี่ยก็จะมี
ด้านในจะมีจุดให้ถ่ายรูป
อ่า นี่นะ ให้ถ่ายรูปเยอะมากนะครับเป็นแบบว่าแสงไฟที่เอาไว้ถ่ายกันแบบช่วงแบบเคาท์ดาวน์อะไรอย่างงี้เนาะ
ใช่ค่ะ
เออเดี๋ยวยังไงเราจะมาชมกันดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วกันนะครับ
Rolling Pony.
อ่าอันนี้เราอยู่ที่หน้าร้านไข่ยัดไส้จิ้มแจ่วเหรอฮะ อันนี้พี่อยู่อำเภอเมืองไหมครับหรือว่าอยู่ที่อำเภอไหน
อยู่อำเภอเมืองนี่แหละค่ะ
อ๋อ อันนี้มาจัดตั้งแต่วันที่ยี่สิบห้าเลยไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับผม
ราดน้ำจิ้มเลยนะคะ
มาเท่าไหร่เอ่ย
มาละสิบบาทค่ะ
ครับผม อันนี้เราก็มาเดินมาร้านแรกนะฮะไข่จะได้ไข่ยัดไส้
ผัดไทยที่นี่อร่อยที่สุดในโลกนะ
<laughs> นี่ครับเราอยู่ร้านผัดไทยห้วยลาดเจ๊เกี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่อร่อยมากค่ะรับประกันเลย
<laughs> โอเคโอเคครับตอนนี้เราก็สั่งอาหารไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราจะมา ดูกันบ้างว่าเราสั่งอะไรกันมาบ้างนะฮะ
ค่ะ
อันแรกนะครับผมอันนี้ kattie สั่งอะไรครับ
แก่นจันทร์ย่างให้ค่ะ
ย่างให้ก็คือเขาทำให้สำเร็จรูปเลย
ใช่ เป็นเนื้อย่างแบบสำเร็จรูป
โอ้โหแบบน่ากินมากๆเลยนะฮะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็อันนี้เป็นอ่าสปาเกตตี้ของอามารีนะฮะจะบอกว่าอันนี้เนี่ยสปาเกตตี้ปกติก็ขายกันเท่าไหร่ร้อยกว่าบาทเนาะ
ใช่
ของอามารีขายห้าสิบบาทเองนะ
ใช่ถูกมาก
แล้วก็ มีขนมปังกระเทียมให้ด้วยเรียกว่าเนี่ยนะคุ้มมากๆอ่าทางนี้มาสั่งอะไรบ้างครับ
ค่ะ
อ่ะสั่งผัดไทยห้วยลาดผัดไทยเจ๊เกีย สั่งพิเศษเลย
อ่า พิเศษมีหมูกรอบด้วยนะฮะ
ค่ะหมูกรอบหมูชิ้น
อ่า โอเคแล้วก็อย่างหนึ่งคือ
ก๋วยจั๊บสามพี
ก๋วยจั๊บสามพีอันนี้ก็เป็นเจ้าดังของบุรีรัมย์
แล้วก็ ค่ะ แล้วยังมีไข่ไข่ทรงเครื่องด้วย
อ่าครับผมใส่ทรงเครื่อง ทั้งหมดก็ห้าอย่างนะฮะที่เรากินกันวันนี้ แล้วก็มีน้ำเปล่าจากแบรนด์ช้างนะครับผมที่สั่งมานะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มทานกันเลยแล้วกันนะครับผม เสร็จแล้วเราก็จะไป ถ่ายรูปอ่าตรงเขาเรียกว่าอะไรแสงสีต่ออีกทีหนึ่งเนาะ
ค่ะ เดี๋ยวพาไปชมข้างในกันค่ะ
อ่า จ้าไป
อันนี้นะคะ ตรงข้างหน้าเราก็มีคนแบบเขาเตรียมอุปกรณ์มาอย่างดีแบบถ่ายภาพออกมาเป็นแบบโปรคงจะสวยมากเลยนะคะ
เออ อันนี้มันใช่ปราสาทพนมรุ้งหรือเปล่านะ
มันเป็นเหมือนเยลลี่อ่ะ
เย เยลลี่เหรอ
มันเป็นเหมือนดึงๆยังไงไม่รู้อ่ะ แบบขดๆดึงๆอ่ะ
เออ นี่เราก็เดินถ่ายมากันเรื่อยๆนะครับ โอ้ นี่ฮะดูว่ามันคืออะไร อ๋อ มันเป็น มันเป็นบันไดนะฮะ มันขึ้นบันไดขึ้นมาข้างบนได้
อ๋อ
แล้วก็ถ่ายกับตรงนี้นี่ ช้างอารีนา
ว้าว Amazing
อ๋อ เออ เหมือนตอนแรกเราคิดว่าจะเป็นแบบภูเขาไฟ
มันเหมือน
ลาวาหรือเปล่า
เออ เฮ้ย อาจจะใช่นะ
เออ
ภูเขาไฟลาวาแน่เลย
อ่า เดี๋ยวเราเดิน เอ้ย ตรงนี้มันมี มันเหมือนมีแบบ เขาเรียกว่าสัญลักษณ์กัญชาด้วยนะ เฮ้ย kattie
ฮะ
ตรงนั้นดิ ตรงนั้นสวยนะนี่
โรบอทวัดอุณหภูมิ
โอ้มันเห็นหมดเลยเดี๋ยวว่าอุณหภูมิเท่าไหร่ตรงนี้นี่ ไหนพี่
ใช่อาตาเจ้าสิ
ยืนยังไงอะ สามสิบหกจุดเจ็ดนะครับ โห ขึ้นมาโชว์หมดเลย
ปิดปากปิดจมูกไม่ต้องปิดประเทศนะคะ
เออ ห้ามสัมผัสจอ นี่ไงมีปิดปาก
ปิดจมูกไม่ต้องปิดประเทศ
ปิดจมูกไม่ต้องปิดประเทศ
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็กำลังเดินกลับที่รถกันแล้วนะคะ
ครับผมออกมาจากงานเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ก็ได้ถ่ายรูปกับแสงสี
แล้วก็ได้
เรียกว่าหลาย ๆ ที่
ทานอาหารอร่อยๆเลย
ครับผม
สำหรับเพื่อนๆที่ไม่รู้จะไปเคาท์ดาวน์ที่ไหนก็ที่นี่ได้เลยค่ะ
อาใช่ครับที่นี่มีจนถึงวันที่ สาม นะ
ค่ะ
อีกหลายวันอยู่นะครับ ก็ใครยังไม่มาก็ลองมาดูได้ เพราะว่าที่นี่มีทั้ง อ่า ร้านอาหารขึ้นชื่อของบุรีรัมย์ทั้งนั้นเลย
ใช่แล้ว
ครับผม ถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะก็ฝาก
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่า
มีคำถามอะไรก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ
โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่
บ๊ายบาย
ครับ สวัสดีครับ